คะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเอาเข้าจริงถ้าเผื่อว่าเรามีธุรกิจที่ไม่ไปละเมิดสิทธิมนุษยชน สิทธิชุมชน ก็อาจจะไม่เกิดภาพการคัดค้านโครงการขนาดใหญ่ในหลาย ๆ โครงการ โดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับแร่ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะ มันอาจจะไม่เกิดเลยค่ะการคัดค้านหรืออาจจะเกิดน้อยลงกว่านี้ เพื่อให้ความหวังที่แฟงพูดเมื่อสักครู่มันเป็นความจริง ประเทศไทยก็เลยเข้าไปอยู่ร่วมในแผนปฏิบัติการดำเนินธุรกิจที่จะไม่ไปละเมิดสิทธิมนุษยชน เรียกย่อๆว่า แนป อย่างที่เกริ่นไปช่วงต้นรายการนะคะ ประกาศใช้ไปแล้วค่ะคุณผู้ชม สามสี่ ปีก่อนหน้านี้สำหรับ แนป ฉบับที่หนึ่ง และปีหน้าจะมีการประกาศใช้ แนป ฉบับที่สอง ไทยเป็นหนึ่งใน สามสิบ ประเทศของโลกที่มีแผนปฏิบัติการนี้เป็นเรื่องดีแต่ยังมีช่องโหว่อีกเยอะ ล่าสุดภาคประชาชนจัดวงออนไลน์คุยกันเรื่องนี้ และมีข้อเสนอในการอุดช่องโหว่ของ แนป ค่ะ
ความตั้งใจจริงนะฮะในการที่จะทำธุรกิจที่สอดคล้องกับหลักการสิทธิมนุษยชน คือปัจจุบันเนี่ยธุรกิจไม่สามารถที่จะดำเนินได้โดยอิสระได้ตามอำเภอใจ มันมีความคาดหวัง มันมีกฎเกณฑ์ มันมีกฎระเบียบที่ออกมาที่ทางธุรกิจจำเป็นที่จะต้องทำตาม แต่สิ่งหนึ่งซึ่งขาดก็คือว่ายังอาจจะไม่มีความรู้หรือแหล่งข้อมูลเพียงพอว่าในการที่จะต้องดำเนินธุรกิจที่สอดคล้องกับหลักการสิทธิมนุษยชนเนี่ยจำเป็นต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง
ตัวแผนนะแผนที่หนึ่งเนี่ยที่เขียนมา คือมันไม่ได้มีการไปแก้ไขในบางเรื่องหรือแนวปฏิบัติอะไรเลย แต่ส่วนใหญ่เป็นลักษณะของการไปสร้างความเข้าใจให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าใจว่าแผนแนบคืออะไร ธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนคืออะไร ซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยนะคะ กับการเรื่องการการสร้างความรู้ความเข้าใจ แต่สี่ปีมันมันสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านั้นนะคะ เราก็ยังคาดหวังว่าแผนสองมันจะต้องเป็นเรื่องปฏิบัติการแล้ว ต้องไม่ใช่เป็นเรื่องมานั่งให้ความรู้กันละ ความรู้ก็คือก็ทำคู่ขนานไป แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือต้องมีปฏิบัติการแล้ว ต้องมีการแก้ไข ต้องมีการไปออกระเบียบออกกฎเกณฑ์ แล้วก็ทำนำความรู้ความเข้าใจเนี่ยมาสร้างให้มันเกิดขึ้นให้ได้นะคะ
แนป หรือว่าแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจและสิทธิมนุษยชนนี้ เดินหน้าตามหลักการชี้แนะของสหประชาชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนหลักๆ